สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หกสิบแปด มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หกสิบแปด วันนี้ก็คือ น้องวินมาเตะบอลยังไงให้เหมือนมาให้กำลังใจแฟนค่ะค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนในไลฟ์ของลอรีเอกตอนที่ไบรท์หันไปชวนน้องวินว่าไปเตะบอลไหม ไม่คิดว่าน้องทั้งน้องทั้งสองจะไปด้วยกันจริงๆค่ะทุกคน คือหลังจากไลฟ์เสร็จทั้งคู่ก็ได้ไปเตะบอลด้วยกัน แล้วที่สำคัญเห็นมีแฟนคลับบอกว่าเจ้าคนน้องใส่ชุดบอลของคนพี่อีกด้วยโอ้ยงั้นแสดงว่าคืนนี้ก็ค้างที่คอนโดคนพี่น่ะสิ เมื่อวานคนพี่ก็ค้างคอนโดน้อง วันนี้คนน้องก็ค้างคอนโดพี่อะไรอย่างนี้ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตและขอขอบคุณเจ้าของรูปเจ้าของคลิปทุกคนด้วยนะคะ ที่มาแชร์และมาแบ่งปันทั้งรูปทั้งคลิปให้พวกเราได้ฟินร่วมกัน ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ การที่เห็นเขามาเตะบอลด้วยกัน มันเป็นภาพที่เราคิดถึงกันมากๆเลยล่ะค่ะ ตั้งแต่น้องมีงานเยอะขึ้น เราก็ไม่ได้เห็นน้องทั้งสองไปเตะบอลด้วยกันอีกเลย คือพอวันนี้ได้เห็นมันเป็นอะไรที่ดีมาก และตื่นเต้นดีใจอย่างบอกไม่ถูกเลยจริงๆค่ะ คือตอนแรกๆน้องวินดูเหมือนไม่ได้มาเตะบอลนะคะทุกคน แต่เหมือนไปเพื่อให้กำลังใจแฟนมากกว่า เพราะตอนแรกเห็นคนพี่ลงสนามอยู่คนเดียว แต่น้องนั่งอยู่ข้างสนามกับพี่อีท แล้วความน่าเอ็นดูของน้องก็คือ น้องพกไม้ช็อตยุงใส่กระเป๋าไปด้วยค่ะทุกคนพอยุงเยอะน้องก็เอาไม้ออกมาแกว่งๆไล่ยุง พอพี่อีทเห็นก็เลยหยิบไม้มาไล่ยุงให้กับน้องแทน โอ้ยพี่อีทน่ารักที่สุด ดูแลน้องดีที่หนึ่ง สมกับที่น้องเป็นลูกรักของพี่อีทจริงๆค่ะทุกคน ค่ะ ระหว่างที่คนน้องนั่งรออยู่ข้างสนาม เจ้าคนพี่ก็ไม่เป็นอันเตะบงเตะบอลกันเลยค่ะ เพราะคอยหันมามองน้องอยู่ตลอดเวลา คงเป็นห่วงน้องแหละ กลัวน้องจะเหงา เพราะในสนามส่วนมากก็เป็นเพื่อนที่คนพี่สนิททั้งนั้น น้องไม่ค่อยรู้จักใครเท่าไหร่เลยดูเหงาๆ อีกอย่างที่คนพี่คอยมอง คงกลัวว่าจะมีใครมาเกาะแก่น้องหรือเปล่า โอ้ยพ่อ กีฬาก็จะเล่น ห่วงแฟนก็ห่วง ถึงว่าไม่ค่อยให้น้องมาด้วยสักเท่าไหร่ เพราะห่วงหน้าพะวงหลังแบบนี้นี่เองอ่ะ ก็มีแฟนน่ารักหุ่นดีเพอร์เฟกต์ขนาดนี้ก็ต้องห่วงและห่วงกันบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ แล้วสักพักน้องก็ได้ลงไปเตะบอลกับคนพี่ด้วยค่ะทุกคน คือเวลาเขาทั้งคู่ทำกิจกรรมร่วมกัน มันดูดี มันดูเหมาะสมกันที่สุดคือมองแล้วมันเหมือนมีออร่าอยู่ท่ามกลางสนามบอลนะทุกคน คือเข้าใจปะ คือดาวยังไงก็คือดาว ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนกับใคร เขาก็จะมีแสงสว่างในตัวเอง ถึงแม้อยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่เราก็จะสามารถมองเห็นเขาได้อย่างชัดเจนเสมอ คือแบบพอคนน้องลงเล่นด้วย คนพี่คือ spoil น้องแม้กระทั่งในสนามค่ะทุกคน มีเขี่ยบอลให้น้องเพื่อให้น้องยิงเข้าประตู โอ้ยเล่นเหมือนทั้งสนามมีแค่เราสองคน เวลามีความรักคนรอบข้างกลายเป็นอากาศขึ้นมาทันทีเลยจริงๆค่ะทุกคน ค่ะ แล้วก็มีแฟนๆที่เขาไปดูบอลที่สนามนี้เขาเล่าว่า ตอนน้องวินนั่งอยู่ข้างๆสนาม เหมือนเห็นแวบๆว่าเจ้าคนพี่เอามือจับคางคนน้อง โอ้ยตายตายตาย นี่คงเป็นที่มาของคำว่าช้อนครางสินะ ตายค่ะตาย อีฉันตายแน่ๆ ถ้าได้เห็นช็อตนี้กับตาตัวเอง ไม่น่าจะรอดออกจากสนามมาได้หรอกค่ะทุกคน คงมีหวังตายคาสนามนั่นแหละ อยากรู้จริงๆค่ะ ว่าคนที่เขาเห็นช็อตนี้เขายังมีชีวิตอยู่ไหม คือพอเห็นไบรท์พาน้องมาเตะบอลด้วยแบบนี้ ทำให้นึกถึงคำพูดของไบรท์ตอนที่ไปออก react ของพี่เจนนี่ ที่ไบรท์พูดว่าถ้ามีแฟนแล้วได้พาแฟนไปเตะบอลไปต่อยมวยด้วยกัน มันคงเป็นอะไรที่ดีมากๆ จ้า ตอนนี้ก็ได้ทำแล้วนี่เนาะ ในที่สุดก็สมหวังดังที่ตั้งใจไว้จริงๆเนาะลูกเนาะ ค่ะ วันนี้พอเตะบอลเสร็จคนพี่ก็ให้น้องกลับก่อน ส่วนตัวเองก็อยู่กับกลุ่มเพื่อนๆนักฟุตบอลต่อ แล้วตอนหลังเห็นคลิปที่นักกิ๊กลง คือมีการฉลองวันเกิดกันในสนามบอล น่าจะเป็นวันเกิดของลีซอนะคะ เพราะว่าเห็นไบรท์กับคนอื่นๆช่วยกันล็อกลีซอไว้ แล้วเพื่อนๆก็จะเอาเค้กมาโปะหน้า คือถ้าใครมีวันเกิดตรงกับวันที่ไปเตะบอล กลุ่มเพื่อนๆก็จะมีการเซอร์ไพรส์วันเกิดให้ แต่ก็ต้องมีการแกล้งกันโดยการเอาเค้กโปะหน้าด้วยนะคะทุกคน เพราะคราวก่อนวันเกิดพี่ออฟ พี่ออฟก็โดนล็อกตัวเหมือนกัน ถึงว่าสิเจ้าคนพี่ถึงให้คนน้องกลับก่อน เพราะถ้าน้องอยู่แล้วมีการเซอร์ไพรส์วันเกิดให้คนน้อง คนน้องจะต้องโดนแกล้งแบบนี้แน่ๆ เจ้าคนพี่คงไม่ยอมให้น้องโดนเค้กโปะหน้าหล่อๆหรอกนะ ว่าไหมคะทุกคน เลยจัดแจงให้น้องกลับก่อนที่เขาจะมีการเซอร์ไพรส์กัน โอ้ยห่วงน้องทุกเรื่อง ห่วงน้องทุกอย่าง ทำไมเป็นคนที่แสนดีได้ขนาดนี้เฮ้ยลูก ตาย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  ทำไมลูกฉันเขาน่ารักขึ้นทุกวันแบบนี้คะคุณขา แบบนี้อย่าว่าแต่น้องวินไปไหนไม่รอดเลยค่ะ อีแม่ก็ไปไหนไม่รอดเหมือนกันครับ ค่ะทุกคน ช่วงนี้เราก็จะหวีดกันถี่หน่อยนะคะ แต่อาจจะมีบางช่วงนะ ที่โมเมนต์อาจจะเงียบๆหายไปหน่อย เพราะน้องจะต้องมีการถ่ายซีรีส์ติดๆกันหลายวัน เพราะคู่นี้จะชอบมาทิ้งบอมเอาไว้แบบนี้ แล้วก็จะมีเงียบหายไป ทิ้งให้เราคิดถึงจนต้องขุดโมเมนต์เก่าๆกันออกมาเต็มทวิตเต็มไอจีกันไปหมด งั้นช่วงนี้เรามาหวีดเผื่อช่วงที่โมเมนต์เงียบๆเหงากันดีกว่านะคะ เอาล่ะค่ะ วันนี้หวีดกันแบบคลิปสั้นๆบ้างดีกว่านะคะ ช่วงนี้หวีดกันแต่คลิปยาวๆ เพราะโมเมนต์ในแต่ละวันมันเยอะเหลือเกิน ถ้าเก็บหมดทุกเม็ด พื้นที่มือถือของพี่ชมคงไม่พอทำคลิปแน่ๆค่ะ นี่ขนาดคลิปแค่สิบนาทีกว่าๆ พี่ชมยังต้องลบแทบจะทุกแอปออกจากโทรศัพท์ เพื่อจะ convert คลิป เพราะพื้นที่เครื่องไม่พอ งั้นคลิปนี้ขอทำสั้นๆ แบบไม่ต้องลบแอปกันบ้างนะคะทุกคน ค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปความบันเทิงฉบับติ่งของพี่ชมตั้งแต่ อี พี แรกๆ จนถึง อี พี ล่าสุด สามารถเข้าไปดูได้ที่ playlist ที่ที่ช่องของพี่ชมเลยนะคะ ส่วนใครที่ต้องการดูสาระเกี่ยวกับแอปต่างๆในมือถือก็สามารถหาดูได้ใน playlist เช่นกันค่ะ เพราะพี่ชมจะสร้าง playlist เอาไว้หมดเลย จะได้หาดูกันได้ง่ายๆ ลองกดเข้าไปเลือกดูเอานะคะ ค่ะ งั้นคลิปนี้เราหวีดกันแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้ค่อยมาหวีดกันต่อในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ